อ้าวพอตีกันไปตีกันมา เราก็ทำท่าออกลีลาฉลับเตะเฟี้ยง คือเราวิ่งหันหลัง9 2 9แล้วหันกลับมาเตะคอครับซาร่าเป็นไก่เตะคอแรงครับเตะขึ้นหูขึ้นตามันจะเตะคอให้ตึงก่อนคู่ต่อสู้เป็นไก่ยืนหน้าหงอนเลยแต่ปากเร็ว และคู่ต่อสู้เป็นไก่เหมือนไก่พม่าตีพม่าครับเป็นไก่เดินไม่สุด มันก็เลยทำให้เจ้าซาร่าได้จังหวะตีเยอะ สุดท้ายแล้วจมอันซาร่าก็เป็นต่อถึง 3172 ครับ คือตีคอครับตีคอทำท่าเอ็นไปเอ็นมา แต่ไก่วันนั้นตี4อันนะจมอันแรกก็ราคาเหมือได้เหมือเลิกเพราะเขาคิดว่าพม่าตีกัน ก็เข้าอัน2มา เจ้าซาร่าก็ออกอาวุธได้เยอะกว่าคู่ต่อสู้ทำท่าตึงๆครับ คือซาร่าเป็นไก่ใช้แข้งเปล่าเยอะคู่ต่อสู้เป็นไก่ใช้ปากก็เลยไม่ค่อยได้ตีซาร่าเท่าไหร่ ซาร่าก็ฉายเลยคราวนี้สวยงามเลย คลิปนี้ผมยังถ่ายอยู่นะถ้าใครอยากดูคลิปก็ต้องเข้ามาในกลุ่มบ้านพระจันทร์ฉายมีคลิปเจ้าซาร่าอยู่ เจ้าซาร่าเป็นไก่แบบ IQ ครับ ก้าวหันหลัง9 2 9แล้วหันกลับมาเตะเตะเตะสูงสุดผมเคยนับได้5ทีรวดครับพอเท้าลงมาแล้ว1 2 3 4 5อย่างนี้เลยอะโอ้มันเป็นไก่แบบวันนั้นมันดูสวยงามเลยครับวันนั้น ก็ จบอัน2เราก็เป็นต่อถึง 15-20 แล้วเพราะคู่ต่อสู้ทำท่าผวาและขนตั้งๆคือไก่มันโดนเลาะคอขึ้นนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละไก่กระดูกเล็กโดนคอไปแรงๆแล้วมันจะ ขนตั้งๆเจ็บถึงหาง คราวนี้ราคาได้เลิกก็เปลี่ยนแล้วเป็นเหมือได้เหมือเลิกได้ต่อ32จมอัน2ไป เข้ามาอัน3บาดแผลหน้าคู่ต่อสู้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแต่คอนี่ดำหมดเลย แล้วก็เข้ามาอัน3ซาร่าก็ ออกได้เยอะกว่าเดิมอีก ก็ราคาก็อยู่ที่ได้ต่อ2ตามเชิงก็15-20ครับซาร่าเป็นต่อ ก็ซาร่าวันนั้นพอถึงนาทีที่10กว่าคู่ต่อสู้มันก็ออกอาการจากไก่ที่ยืนเฉยๆครับโดนซาร่าเตะไปก็ถอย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 แล้วก็เบนหัวแพ้ไปเลย ก็สรุปวันนั้นซาร่าก็โชว์สวยงามแบบ ติดตาเซียนมาก ชนะ2อันกว่า แบบ ท่านอันนี้ขอเอ่ยชื่อนะท่านสมศักดิ์ถึงกับลงมาบอกว่าไก่ตัวนี้เป็นไก่อัจฉริยะตัวหนึ่งเลย เก่งเขาบอกเก่งไม่แพ้เจ้าสมชายของท่านเลยตัวนี้ครับเจ้าซาร่าท่านสมศักดิ์ลงมาพูดกับพี่หน่อยเองเลย ครับ ก็ท่านสมศักดิ์ก็นิสัยดีครับใจกว้าง พอไก่ท่านแพ้ท่านก็ลงมาหาพี่หน่อยแสดงความยินดีด้วยนั่นแหละครับคือหัวใจไก่ชนของ พี่น้องชาวไก่ชนทั้งประเทศไทยครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับขอเอ่ยนามด้วยขอบคุณครับ เดี๋ยวมีอีก เที่ยวตี4ล้านเดี๋ยว EP หน้า